สวัสดีค่ะ แอนนี่สายฝอมาแล้วค่ะไผบ่อยากได้ดากใหญ่เอวมดตะนอย อย่าสิหาเฮ็ดเด็ดขาดเด้อท่านี่น่ะสิบอกให้ <laughs> มาเลยค่ะทุกคนท่ากระตุ้นระบบเผาผลาญนะคะ สาวๆและคุณแม่บ้านที่ไม่อยากอ้วน ที่อยากจะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะๆ มวลกล้ามเนื้อใหญ่ ๆ ที่อยากจะมีเตาเผาใหญ่ ๆ นะคะ แนะนำให้ทำท่านี้เลยค่ะ เป็นท่าปั้นก้นนะคะ เป็นท่าสคอชค่ะ สาวๆท่านไหนและแม่บ้านท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า ก็ให้เลี่ยงท่านี้ไปเลย เพราะว่าท่านี้ก็จะหินอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กำลังกำลังที่ต้นขาของเรานะคะ เพื่อเป็นการทรงตัว ก็คือท่านี้ก็จะหนักหน่อยอะแต่ถ้าใครอยากที่จะปั้นหุ่นได้ไวๆนะคะ ท่านี้ก็คือแนะนำเลย หย่อนก้นลงไปให้ได้ฉาก หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ยืนขึ้นมาขมิบก้นและเกร็งหน้าท้องทำแบบช้าๆนะคะทำแบบโฟกัส แล้วมันจะทำให้เราอ่ะ มีเตาเผาผลาญที่ใหญ่ ระบบเผาผลาญดี กินยังไงหน้าท้องเราก็จะไม่ยื่น แม่บ้านและสาวๆนะคะ ลองทำกันดูได้นะคะ ท่านี้ทำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ เตาเผาผลาญของเราดี มวลกล้ามเนื้อของเราแน่น ระบบเผาผลาญดี กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะสาวๆ